พี่ปิ๊บครับ
ว่า
มิตซูบิชิที่มันขายไม่ดีตัวหน้าหล่อนี่มันให้มาห้าเกียร์ใช่ไหมครับเลยขายไม่ดีครับ
ไททันหน้าหล่อนะที่คนไม่นิยมเพราะว่าให้ห้าเกียร์
ใช่ครับ อ่า
ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า หกเกียร์แล้ว
ครับ
เลโวหกเกียร์แล้วเอ็น
ครับ
พี หกเกียร์แล้ว
ครับ
ทำไมมิตซูยังให้ห้าเกียร์
เออทำไมให้ห้าเกียร์ครับ
แล้วใช้มิตซูทำไมถึงใช้มิตซูก่อน
เออ
มิตซูคนที่ใช้เลยคืออะไร คุ้มค่าประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมัน
ก็คืออะไรไม่แพง
ครับ
คุ้มค่าประหยัดน้ำมันเพราะฉะนั้นเครื่องเขาด้อยกว่าชาวบ้านแน่นอน
เออ โอ้
มิตซูหน้าหล่อใช้เครื่องอะไร สองจุดห้า ดี ไอ ดี ธรรมดา
ครับ
แรงม้าแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดแรงม้านะจ๊ะ
ทำไมมันน้อยจังครับ
แรงบิดแค่สองร้อยสี่สิบนิวตันเมตรเอง
น้อยจังครับ
ถ้าเทียบคลาสเดียวกัน หนึ่งจุดเก้า เท่าไหร่
หนึ่งจุดเก้าไปร้อยห้าสิบแรงม้าครับ
เรโว สองจุดสี่ เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบครับ
แรงบิดทะลุสามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยไปปลายหมดอันนี้แรงบิดสองร้อยสี่สิบเอง
เออ มันน้อยครับ
แล้วจะเอามาทำไมหกเกียร์
โอ
จะเอามาทำไมหกเกียร์
้ โอ
เค้รื่องมันเซ็ตมาสำหรับการประหยัดน้ำมันเท่านั้น ห้าเกียร์เนี่ยมันเป็นรอบที่เซ็ตกับเครื่องแรงม้าแรงบิดมาเท่านี้พออยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
คุณไปใส่หกเกียร์นะคุณก็ต้องอัพเครื่องขึ้นไปอีก
อ๋อ
แล้วคุณก็ต้องไปทำต้นทุนเสื้อเกียร์ใหม่ไปใส่ราวเกียร์ใหม่เพิ่ม
เออ ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยต้นทุนไหม
ก็เพิ่มต้นทุนครับ
แล้วจะลดราคาขายแข่งคนอื่นเขาได้ไหม
ราคาก็ต้องแพงกว่าดิครับ
แล้วมันจะขายได้ไหมล่ะ
ขายไม่ได้ครับ
เหมือนที่จ่าพูดเลยครับเทคโนโลยีการแข่งขันบางคนแข่งเรื่อง
เออ
performance กำลังเครื่องกำลังแรงม้ากำลังแรงบิดนะ
ครับ
แต่มิตซูไม่ไปเล่นด้วย
ครับ
มิตซูเน้นประหยัดคุ้มค่าไม่แพงแล้วก็อึดถึกทน
ครับ ครับ
ใครใช้มิตซูรู้เลยเรื่อยๆชิวๆแต่ประหยัดน้ำมัน
<laughs> ครับ
เฮียเป็นกำลังใจให้สาวกมิตซูด้วยนะเฮียเพิ่มอีกนิดนึงนะบางคนพูดว่าทำไมไม่ยอมทำเกียร์ใหม่การทำเกียร์ใหม่เนี่ยใช้เงินลงทุนมหาศาลเลยนะ
อ๋อ
เปลี่ยนเสื้อเกียร์ใหม่เปลี่ยนชุดเฟืองเกียร์ใหม่
ครับ โอ้โห
คำนวณ ซี โอ ทู หรือคาร์บอนไดออกไซด์ใหม่นะไม่งั้นไม่ผ่านมาตรฐานอีกนะเพราะต้องอัพเครื่องด้วยนะเพราะฉะนั้นมันเป็นต้นทุนมหาศาล
โอ้ ครับ โอ้ ครับ
เขาไม่ทำหรอกกับการลงทุนที่เขาไม่อยากไปแลกกับใคร
อ่า
ยังไงเฮียฝากไว้ด้วยครับกับมิตซูแบรนด์ดีอีกหนึ่งแบรนด์ประหยัดน้ำมันเฮียบีฟรับจบขอบคุณครับ
ครับ